วันนี้ พรรคตัดสินใจ ส่งแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี คนที่สองของพรรคครับ สุภาพสตรีท่านนี้ เป็น role model ของทุก gen เป็นข้อพิสูจน์ที่มีชีวิตว่าการศึกษาเปลี่ยนชีวิตคนได้ และเธอ เป็นผู้นำทางด้านการศึกษา วิทยาศาสตร์เทคโนโลยี และเป็นเจ้าแม่ coding จะเป็นใครไปไม่ได้ครับ ดร.คุณหญิงกัลยาโสภณพานิชครับ
ตื้นตันใจค่ะ พูดไม่ออกเลยค่ะ กราบสวัสดี สมาชิกครอบครัวไทยก้าวใหม่ ที่เคารพรักทุกท่านค่ะ ในชีวิต อย่างที่บอกนะคะเกิดบ้านนอก เลือกเกิดไม่ได้ แต่เลือกที่จะเป็นได้ เพราะการศึกษาวิทยาศาสตร์เทคโนโลยี ขอให้กำลังใจพวกเราทุกคนที่ไม่เสียชาติเกิดที่เกิดเป็นคนไทย แทนคุณแผ่นดินโดยอยู่ร่วมกับพรรคไทยก้าวใหม่ค่ะ เลือกตั้งครั้งใหม่ หัวหน้าพูดแล้วนะคะ ต้องไม่เหมือนเดิมค่ะ ต้องพรรคไทยก้าวใหม่ค่ะ
พรรคอะไรครับ พรรคอะไรครับ พรรคอะไรครับ
ขอขอบคุณ ทุกๆคนทุกๆกำลังใจนะคะที่จะร่วมกันนำพาประเทศก้าวข้ามวิกฤตค่ะ พวกเรา อาสาสมัครถือธงนำ ให้ประเทศไทยก้าวข้ามวิกฤตด้วยทุนมนุษย์ค่ะ แข่งขันได้ในเวทีโลกด้วยไทย ก้าวใหม่ค่ะ
สุดยอด